สวัสดีชาว Whatphone TV ทุกท่านนะคะ พอเปิดคลิปมาแล้วเห็นตัวกล่องกันแบบนี้ก็รู้กันเลยว่าเราจะมาแกะกล่อง Smartphone รุ่นใหม่กันนะคะ ซึ่ง Smartphone ที่เราจะทำการแกะกล่องต่อไปนี้ก็คือ Acer Liquid Z หกสามศูนย์ S ค่ะ ซึ่งเจ้ารุ่นนี้มันมีอะไรกันบ้างก็มาดูฟีเจอร์คร่าวๆกันที่ข้างกล่องกันเลยค่ะ ซึ่งก็เริ่มจากหน้าจอขนาดใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียดระดับ เอช ดี เทคโนโลยีหน้าจอ Zero Air Gap หรือการลดช่องว่างระหว่างหน้าจอ แอล อี ดี กับกระจกให้เป็นศูนย์ ทำให้ภาพที่แสดงมีความคมชัดมากกว่า Smartphone อื่นๆค่ะ รองรับการเชื่อมต่อ สี่ จี LTE แบตเตอรี่ความจุสูงถึง สี่พัน มิลลิแอมป์ที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องชาร์จระหว่างวันหรือพก power bank ให้ยุ่งยากเลยค่ะ ใช้ CPU Octa-core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ มีระบบคลาวด์จาก Acer อย่าง Acer บี วาย โอ ซี นะคะ มีระบบเสียง ดี ที เอส Studio Sound ส่วนด้านหลังกล่องก็จะมีบอกจุดอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android ห้าจุดหนึ่ง Lollipop ตัว CPU หน้าจอนี้ก็บอกกันไปแล้วเมื่อกี้ มีกล้องถ่ายภาพ แปด ล้านพิกเซล ซึ่งใช้ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลทั้งกล้องหลักและกล้องหน้าเลยค่ะ มีน้ำหนักตัวเครื่องเบาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมเท่านั้น ตัวแบตเตอรี่ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้เช่นกัน รองรับการนำทาง จี พี เอส รองรับ Micro เอส ดี card เชื่อมต่อบลูทูธได้ เอาละค่ะ พอดูฟีเจอร์อันนี้แล้วก็เริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าเนาะเอาละค่ะ พอเปิดตัวกล่องออกมา ก็จะพบกับตัวเครื่องของ Acer Liquid Z หกสามศูนย์ S ค่ะ ส่วนภายในตัวกล่องก็จะมี อย่างแรกเลยก็คือเคสฝาพับ ซึ่งก็ต้องเปลี่ยนฝาหลังแล้วก็ใช้ตัวเคสนี้ในตัวได้เลยค่ะ มีพวกคู่มือใบรับประกัน อันนี้ก็เป็นสาย Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะคะ อันนี้ก็หูฟังมาตรฐานค่ะ เป็นแบบ In-ear อันนี้ก็จะเป็นหัวชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จไฟบ้านนั่นเองค่ะและอย่างสุดท้ายในกล่องก็เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะ อย่างแบตเตอรี่ความจุสูงถึง สี่พัน มิลลิแอมป์ซึ่งดูแล้วก็ก้อนใหญ่ใช้ได้เลยนะคะ ถอดเปลี่ยนได้ด้วย พอแกะกล่องกันเสร็จแล้วก็มาดูส่วนประกอบภายนอกของ Acer Liquid Z หกสามศูนย์ กันเลยนะคะ ซึ่งเริ่มแรกเลยก็คือหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียดระดับ เอช ดี ค่ะ ส่วน ส่วนเหนือหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นลำโพงสนทนา กล้องตัวหน้า แปดล้านพิกเซลค่ะ พอพลิกมาดูทางขวานะคะ ก็จะเป็นส่วนของปุ่มวอลลุ่มเพิ่มลดระดับเสียง แล้วก็ใช้เป็นปุ่มชัตเตอร์กล้องได้ด้วย แล้วก็เป็นปุ่ม power เปิดปิดตัวเครื่อง แล้วก็ใช้ปลดล็อกหน้าจอค่ะ ส่วนขอบด้านข้างตัวเครื่องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวโครเมียมสีทองค่ะ แต่ว่าดูขนาดถ่ายทำนี้ยังดูไม่ออกเป็นสีทองเท่าไหร่ต้องไปในที่สว่างๆอีกทีนึงค่ะ ส่วนตัวเครื่องด้านบนนี้นะคะ ก็จะมีเพียงช่องหูฟังมาตรฐาน สามจุดห้า มอมอ เพียงอย่างเดียวค่ะ ถัดมาด้านล่างนี้นะคะ ตรงช่องนี้ก็จะเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร่องสำหรับงัดฝาหลัง พอก็งัดขึ้นมาแกะได้เลย ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฝาหลังพลาสติกพิมพ์ลายโลหะให้ดูหรูหราขึ้นมา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล้องถ่ายภาพหลัก แปดล้านพิกเซล ซึ่งก็จะมีตัวฟิล์มสีฟ้าแปะตรงกล้องไว้ด้วยนะคะ ก่อนใช้งานก็อย่าลืมแกะออกกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวไฟแฟลชและไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนค่ะ พอย้ายมาดูด้านล่างก็จะมีช่องของลำโพงมัลติมีเดีย และก็โลโก้ของระบบเสียง ดี ที เอส Studio Sound นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะฝาหลังว่าใต้ฝาหลังนั้นจะมีอะไรอยู่บ้าง แน่นอนแล้วค่ะว่าก็ต้องมีเจ้าแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ความจุสูง สี่พัน มิลลิแอมป์นะคะ ส่วนช่องด้านบนนี้ก็จะมีทั้งช่องใส่ Micro เอส ดี card ช่องใส่ซิมสอง แล้วก็ซิมหนึ่ง ซึ่งก็จะรองรับ Micro SIM ทั้งคู่ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการแกะกล่อง Acer Liquid Z หกสามศูนย์ ส่วนสนนราคาค่าตัวของรุ่นนี้ก็เปิดตัวมาที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่อยากพบกับตัวจริงอยากลองสัมผัส Acer Liquid Z หกสามศูนย์ ก็พบกันได้ที่งาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบหก ณ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวแบบเจาะลึกแบบตัวเต็มก็ติดตามกันต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Whatphone ดอท ที วี นะคะ และอย่าลืม Subscribe Whatphone TV กันด้วยนะคะ เพราะ Whatphone TV ไม่อยากให้คุณพลาดทุกเทรนด์ใหม่ในแวดวง ไอ ที ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ